ชะตากรรมที่ไม่แน่นอนของน้องสาว ทำให้เด็กน้อยต้องก้าวเข้าสู่ Limbo และนี่ก็คือคำเปรยของเกมเกมนี้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Slothty นะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานแสนนานนะครับผม ก็อย่างที่ชี้แจงกันไปนะว่าผมไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้นะครับผม แต่ว่าก็ได้เจียดเวลามาทำคลิปสักเล็กน้อยนะครับผม เอาล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในคลิปสรุปเกม Limbo นะครับ ก็กลับมาในรอบหลายเดือนนะครับผม เอาล่ะ ตามธรรมเนียมของการสรุปเกมเนี่ย ผมก็จะขอร่ายข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับเกมก่อน นะครับผม สำหรับเกม Limbo เนี่ยเป็นเกมแนว Indie Puzzle นะครับ จำหน่ายเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันสิบเอ็ด ครับผม เกมนี้เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นโดยทีมงาน Playdead นะครับ ซึ่งทีมงานนี้เนี่ยก็มีเกมอีกเกมหนึ่ง นั่นก็คือเกม Inside นะครับ โดยเจ้าเกม Inside เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นน้องชายของเกม Limbo เลยก็ว่าได้ครับผม เพราะรูปแบบการเล่นเนี่ย เรียกได้ว่าถอดแบบมาจาก Limbo เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดให้มันดียิ่งขึ้น เอาล่ะก็พอก่อนนะครับสำหรับเกม Inside นะครับ เรามาต่อกันที่ Limbo ดีกว่านะ Limbo เนี่ยไม่ใช่ชื่อของตัวละครในเกมแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่า Limbo เนี่ยเป็นสถานที่แห่งหนึ่งตามความเชื่อของศาสนาคริสต์นะครับ นิกายโรมันคาทอลิก ตามความเชื่อเนี่ยเขาได้บอกว่า สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกอีกอย่างว่าขอบเหวนรก เป็นสถานที่ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างภพภูมิ ถ้าจะให้เปรียบเทียบอย่างเห็นภาพได้ชัดก็ตามความเข้าใจของผมนะ สมมุติว่าไอ้ Limbo เนี่ยมันเป็นลิฟต์ นะครับ ลิฟต์เนี่ยจะใช้ขึ้นลงระหว่างแต่ละชั้นใช่ไหมแต่ว่าในแต่ละชั้นเนี่ยจะกลายเป็นภพภูมินะครับ ดวงวิญญาณของเราออกมาจากภพภูมิของมนุษย์ เราก็ต้องเข้าไปในลิฟต์ตัวนี้ หากคุณทำชั่ว ลิฟต์ก็จะส่งคุณไป say hi กับยมบาล แต่ถ้าหากคุณทำความดี ดีพอสำหรับเธอคนนั้นหรือคนคนนั้นที่คุณกำลังปลื้มหรือชื่นชอบ คุณก็อาจจะได้ขึ้นสวรรค์ แต่เขาก็ไม่รู้จะชอบคุณกลับหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เป็นดวงวิญญาณของเด็กน้อยที่ยังไม่นับถือศาสนาหรือว่าเป็นดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์จัดๆนะครับ ดวงวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยจะได้ไปไหนครับผม ผมให้เวลาในการคิดสามวินะครับ อืม ติ๊กตอก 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 โอเคหมดเวลา ถ้าคุณตอบได้ไปสวรรค์ คุณคิดผิดครับ แต่ถ้าคุณตอบได้ไปนรก คุณก็ผิดเช่นกัน วิญญาณเหล่านั้นเนี่ยจะวนเวียนอยู่ในลิฟต์ครับผม หรือก็คือติดอยู่ใน Limbo นั่นแหละ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีความแน่นอนอะไรเลยนะครับ ไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยว่าเหล่าวิญญาณเหล่านั้นจะมีชะตากรรมเช่นไร พอๆกับชะตากรรมของเด็กน้อยตัวเอก ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ครับผม เอาก่อนอื่นเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องที่จะเล่าต่อจากนี้เนี่ยเป็นการตีความของผมอีกแล้วนะครับผม โดยอาศัยข้อมูลและก็ความน่าจะเป็นจากปัจจัยภายในเกมนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม เด็กน้อยนิรนามได้ตื่นขึ้นมากลางป่าแห่งหนึ่ง เขามองไปรอบๆด้วยความฉงนงุนงง จากนั้นจึงเริ่มออกเดินสำรวจ เด็กน้อยได้เดินต่อไปเรื่อยๆ และพบกับอุปสรรคต่างๆ ที่เหมือนกับเป็นบททดสอบบางอย่าง จากนั้นเขาก็ได้พบกับแมงมุมยักษ์ตัวหนึ่งที่กำลังขวางทางเขาอยู่ เจ้าเด็กน้อยได้ใช้กับดักหมีแถวนั้นในการขับไล่แมงมุม ในการสู้ยกแรก เจ้าหนูน้อยชนะได้อย่างหวุดหวิด แมงมุมได้เปิดทางให้เขาได้ไปต่อ แต่หนทางมันไม่ง่ายขนาดนั้น ในระหว่างที่เดินทาง เจ้าหนูน้อยก็เผลอเข้าไปในรังแมงมุมยักษ์ ซึ่งเป็นอริเก่าที่เพิ่งวิวาทมาเมื่อกี้ เขาถูกแมงมุมจับห่อใยเพื่อเก็บไว้กินทีหลัง เมื่อห่อเสร็จแล้ว เจ้าแมงมุมก็ได้จากไป เมื่อเจ้าแมงมุมเดินออกไปหลั่นล้าแล้ว หนุ่มน้อยก็ได้ทำการ Prison Break ออกจากรังแมงมุม ทั้งๆที่ตัวถูกหุ้มด้วยใย เจ้าแมงมุมห้าขาไล่ตามหนูน้อยสภาพขาเดียว ตาปิด แขนชิดแนบเคียงกาย อิงแอบไม่รู้คลายเพื่อจับหวังกิน แต่ว่ามันก็ตามไม่ทัน แม่งโคตรโง่เลยว่ะไอ้แมงมุมตัวนี้นี่ จนกระทั่งก็ได้เกิดเหตุบังเอิญบังเอิญ ทำให้หนูน้อยรู้จักพันธนาการ เขามุ่งหน้าต่อไปอย่างไร้จุดหมาย และเจอกับเด็กอีกคนหนึ่ง ที่กำลังวางกับดักและวิ่งหนีไป เด็กน้อยวิ่งตามไปและใช้ทักษะที่มีในการหลบหลีกกับดักพวกนั้น แล้วก็จับพลัดจับผลูเจอกับแมงมุมคู่อาฆาตอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองได้เข้าห้ำหันหันเนื้อกัน จนกระทั่งเด็กน้อยเป็นฝ่ายได้ชัยไป และมุ่งหน้าสู่ทะเล ประทานโทษครับอินไปนิดหนึ่ง ช่วงนี้กำลังเจ้มจนเลยสำหรับวันพีซ โอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่านะ เด็กน้อยมุ่งหน้าเดินทางต่อไปเรื่อยๆ และได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่งท่ามกลางทุ่งหญ้าและแสงแดด เขาเดินเข้าไปเพื่อจะไปหาเธอ แต่โชคชะตาก็ได้เล่นตลก ทำให้เขาต้องพลัดพรากจากเธอ เด็กน้อยยังไม่ยอมแพ้และเดินหน้าลุยต่อไป ในระหว่างทางก็ได้เจอกับปริศนาต่างๆมากมายที่ยากและอันตราย ทั้งใบเลื่อย เครื่องย้อนแรงโน้มถ่วง เครื่องสร้างสนามแม่เหล็ก ปืนกลเซ็นเซอร์ และอื่นๆอีกมากมาย และถ้าคุณอยากรู้ว่ามีอะไรอีก ก็ซื้อมาเล่นนะครับ ไม่ใช่แค่ปริศนาอย่างเดียว เจ้าเด็กน้อยยังต้องเจอกับสิ่งมีชีวิตแปลกๆอีกด้วย เช่น ปรสิตบงการ แมลงยักษ์ และถ้าคุณอยากรู้ว่ามีอะไรอีก ก็ต้องซื้อมาเล่นนะครับ เด็กน้อยฝ่าฟันบุกทะลวงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงด่านสุดท้าย ที่ประกอบด้วยกระจกบานใหญ่ที่อยู่ห่างมากๆ มีใบเลื่อยอยู่ใต้กระจก และใต้ใบเลื่อย มีเครื่องย้อนแรงโน้มถ่วง เด็กน้อยรู้ทันทีว่าเขาต้องทำอย่างไร เขากระโดดลงไปและกดใช้งานเครื่องจักร เพื่อส่งตัวเองไปอีกฝั่งหนึ่ง แรงส่งจากเครื่องจักรทำให้เด็กน้อยพุ่งผ่านกระจกไป และตกลงพื้นที่อีกด้านของกระจก พื้นที่นี้ปกคลุมไปด้วยผืนหญ้า เด็กน้อยฟื้นขึ้นมาและเดินหน้าต่อไป แต่การเดินหน้าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขา เขาได้เจอกับเธอคนนั้นอีกครั้ง ในครั้งนี้ ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางพวกเขาอีกต่อไป เด็กน้อยค่อยๆเดินเข้าไปหาเด็กสาวคนนั้น และเด็กสาวคนนั้นก็คือน้องสาวของเขานั่นเอง สาเหตุที่เด็กชายเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ก็เพื่อตามหาน้องสาวของเขาซึ่งตายไปแล้ว และการที่จะเข้ามาได้ก็หมายความว่า ไอ้เด็กนี่มันอาจจะตายแล้วก็เป็นได้ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเห็นได้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นเพียงคนเดียวที่มีในตาสีขาว แต่ทว่าคนอื่นๆกลับไม่มีตา บางที ตาอาจเป็นสิ่งที่สื่อได้ว่า เด็กคนนี้อาจยังไม่ตายจริงๆ แต่จำเป็นต้องตายเพื่อที่จะเข้ามาช่วยน้องสาวออกจากที่นี่ และทั้งคู่อาจจะหนีทางบันไดจากเบื้องบน ทำให้เรื่องราวจบลงเพียงเท่านี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปสรุปเกมในวันนี้นะครับ ซึ่งมันก็ใช้ความน่าจะเป็นกันอีกแล้วนะครับ พอๆกับ Never Ending Nightmare นะ เผลอๆอาจจะใช้มากกว่าก็เป็นได้นะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม สำหรับเกมต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมอะไรก็ลุ้นๆเอาแล้วกันนะครับ คิดซะว่าสุ่มกาชาแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเกมที่ทุกท่านหวังไว้หรือเปล่านะครับผม แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ